หน่วยที่ สิบ การสร้างฟอร์ม หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการสร้างตาราง อันดับแรกสร้างฐานข้อมูลก่อนใช่ไหมแล้วเรามาสร้างตารางแล้วก็มาสร้าง query หรือแบบสอบถาม แล้วเราจะลองสร้างฟอร์มดูนะครับ เนี่ย ฟอร์มนะในโปรแกรม Access เนี่ยจะเหมือนกับกรอบแสดงสินค้าในร้านเพื่อให้ดูสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้น เพื่อได้รายการต่างๆ ครบตามที่ต้องการเนื่องจากฟอร์มเป็นวัตถุที่ผู้ใช้ทุกคนสามารถเพิ่มแก้ไขหรือแสดงผ่านข้อมูลที่เก็บไว้ในฐานข้อมูล Access ได้ ดังนั้นการออกแบบฟอร์มจึงนับเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าฐานข้อมูลถูกใช้ โดยผู้ใช้หลายรายฟอร์มที่ออกแบบมาอย่างเหมาะสมจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับประสิทธิภาพในการใช้งานที่ยอดเยี่ยมและความถูกต้องในการป้อนข้อมูล ความหมายของฟอร์ม ฟอร์มเป็นเครื่องมือ ในการแสดงข้อมูลและติดต่อกับผู้ใช้งานที่มีความสามารถในการทำงาน กับข้อมูลในตารางแทนมุมมองแผนข้อมูล หรือ Table Data Sheet ประโยชน์ของฟอร์ม หนึ่ง สามารถกำหนดรายละเอียดต่างๆ ของฟอร์มให้เหมาะสมกับจุดประสงค์ในการใช้งานได้ สอง จัดระเบียบในการแสดงผล field ต่างๆ ได้ตามความต้องการ สาม สามารถเพิ่มความสนใจให้แก่การแสดงสื่อข้อมูลบางอย่างได้ สี่ สามารถควบคุมการทำงานกับข้อมูลในฟอร์มได้ด้วยแมคโครหรือคำสั่ง วี บี เอ Visual Basic for Application ประเภทของฟอร์มแบ่งออกเป็น หก ชนิด หนึ่ง ฟอร์มสำหรับป้อนข้อมูล สอง ฟอร์มแบบกำหนดเอง สาม ฟอร์มแบบแผ่นตารางข้อมูล สี่ Main Subform ห้า Pivot Table Form แล้วก็ หก Pivot Chart Form แต่ในที่นี้เราน่าจะเรียนแค่ <coughs> สาม ฟอร์มแรกนะ สี่ ฟอร์มนะครับ Main Subform ด้วยนะครับ มุมมองของฟอร์มจะเป็นเป็นมุมมองเค้าโครงหรือ Layout View มุมมองการออกแบบ Design View แล้วก็มุมมองฟอร์ม Form View การสร้างฟอร์มโดยใช้เครื่องมือฟอร์ม เราจะเริ่มเรื่องหมดตอนนี้ทุกคนก็ต้องเข้าโปรแกรมก่อน เนาะเดี๋ยวนะอ่า เปิดให้เปิดเข้าโปรแกรม Access และเปิดไฟล์ฐานข้อมูลที่ชื่อ ดี บี เอ Worker อันเดิมนะที่เราสร้าง Table สร้าง Query สอง Query นะครับ อ่าให้เราเลือกนะ ดี บี เอ Worker ตรงนี้ เสร็จแล้วเราคลิกที่ตารางที่ชื่อ T Worker นะเราจะใช้ตารางตัวนี้เป็นตัวหลัก แล้วคลิกที่เมนู Create แล้วเลือก Form ก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมาให้ อ่าเห็นไหม ปึ๊บอ่า ถ้าเราคลิกที่เมนู Home แล้วเอ้ยคลิกที่เมนู View นะครับ แล้วก็เลือก Design View นะคลิกที่เครื่องมือ View แล้วคลิกที่ Design View ก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะแบบนี้ คือสามารถปรับแก้ไขตรงนี้ได้ นะ ถ้าในรูปมุมมอง Form View ก็จะเป็นรูปลักษณะนี้ก็คือใช้ดูข้อมูล นะครับ ถ้าเป็น Design View เนี่ยจะใช้แก้ไขข้อมูล ปรับแต่งข้อมูล แต่ถ้าในในตัว Form View ก็จะใช้ดูข้อมูล ในที่นี้ฟอร์มก็จะมีทั้งหมดหก Record เพราะว่าเราพิมพ์ตารางเรียบร้อยแล้ว เราดึงข้อมูลจากตารางมาสร้างเป็นฟอร์ม ก็จะปรากฏฟอร์มมาให้เลยจำนวนหก Record ด้วยกัน อันนี้อยู่ที่ Record ที่ หนึ่ง ของทั้งหมดหก Record เห็นไหมครับ ก็ เราก็ถ้าคลิกนี้ก็ไป first record นะ มีทั้งหมด หนึ่งถึงหก ถ้าเราคลิกไปเรื่อยๆ สอง นะถ้าคลิกอันนี้เป็น previous record อันนี้คลิกที่ next record next record ต่อไป อันนี้ record สุดท้าย last record แล้ว new blank record ก็เพิ่ม record เรา การเพิ่มข้อมูลเราจะไปเพิ่มในตารางก็ได้ หรือเพิ่มในฟอร์มนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพิ่มในฟอร์มในตารางก็จะเพิ่มเช่นเดียวกัน แต่ก็เวลาเราเขียนโปรแกรมก็ส่วนใหญ่ก็ต้องมาเพิ่มในฟอร์มเอาก็จะได้ดูสวยดีนะครับ ส่วนประกอบของฟอร์ม ส่วนที่ หนึ่ง form header หมายถึงส่วนหัวของฟอร์ม ส่วนที่ สอง detail หมายถึงรายละเอียดของข้อมูลของฟอร์ม และส่วนที่ สาม form footer ก็ส่วนท้ายของฟอร์ม นะอ่าเราคลิกที่ design view มุมมองออกแบบนะครับ เออก็จะปรากฏนะ form header จะอยู่ตัวนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ส่วนที่ สอง เป็น detail รายละเอียด ส่วนที่ สาม จะเป็น form footer เราสามารถขยายได้ ในส่วนของ detail นะครับนี่คือในส่วนของ detail เราก็สามารถที่จะ ปรับฟอนต์ปรับอะไรได้หมดเลยนะ ทำแถบสีคลุมนะหรือคลิกตรงนี้ นะปรับทีเดียวก็ได้เห็นไหมปรับฟอนต์ปรับขนาดปรับสี ลองคลิกที่ Form View ก็จะปรากฏเห็นไหมก็เด่นชัดขึ้น นะครับ ในส่วนของดิส นิดหนึ่ง ในส่วนตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้ นะเดี๋ยวดูในรายละเอียดของตัวเนี้ยแถวนี้สามารถแก้ไขได้เป็นภาษาไทยเพื่อให้สะดวกกับผู้ใช้ก็ได้ แต่ส่วนนี้ ไม่ได้เพราะมันเป็นชื่อ field นะครับ ของ Form View อ้าวดูนี้มาดูในส่วน Design View เห็นไหมตรง T Worker Form Header นะ Form Header เราจะแก้ตรงนี้ นะเป็นแบบฟอร์มประวัติบุคลากร นะแล้วก็ไปใส่สีปรับขนาดของตัวอักษรจัด center กึ่งกลางเสียก็จะปรากฏแบบนี้ใน Form Header คือส่วนบนส่วนหัวของฟอร์ม นะครับอพอดูเต็มรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของ Form Footer ถ้าเราขยายมาหน่อยนะพื้นที่เพื่อเราจะพิมพ์ข้อมูลลงไปคลิกที่ Form Design จะมีเครื่องมือนะ เอ เอ ตัวนี้นะครับ เราก็ลากไป พิมพ์ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความใส่สีเหมือนกับ Form Header เลยนะครับ ก็จะปรากฏตามนี้ พอ Form View ดู นะครับ สวยงามไหมใส่สีพื้นอะไรให้เรียบร้อย นะเลื่อน record ไปดู record new blank record นะเราก็ลองเพิ่มดูนะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะปรากฏตรงนี้เสร็จแล้ว save นะ save ชื่อ f พอเราสร้างฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการบันทึกในที่นี้บันทึกชื่อ f underscore worker แล้วคลิกที่โอเคอ่าก็จะมีฟอร์มชื่อ worker นี้ขึ้นมาหนึ่งฟอร์มละฟอร์มนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเหมือนกับในตารางเลยนะครับ ถ้าเราจะสร้างฟอร์มจากแบบสอบถามจำได้ไหมเราสร้าง query ไว้ในหน่วยที่แล้ว เราจะเอา query นั้นมาสร้างฟอร์มนะเราปิดแท็บให้หมดก่อนนะก็คลิกที่ close all ก็ได้นะครับแล้วเราก็เลือกไฟล์ query เห็นไหมเลือกไฟล์ query คลิก create แล้วฟอร์มนะเราจะสร้างฟอร์มค้นหาโดยเอา query ที่ชื่อไฟล์ query มามามาสร้าง พอคลิกฟอร์มปุ๊บมันก็ขึ้นหน้านี้ ขึ้นหน้านี้มาก่อน enter parameter เราพิมพ์บัญชีลงไปก็กรอกโอเค ก็จะขึ้นเฉพาะมีสอง record ที่อยู่สาขาบัญชีนะครับ จะไม่มีหกละ save บันทึกชื่อไฟล์ฟอร์ม คลิกที่โอเค เสร็จเรียบร้อย มากำหนดที่ Form Property สินะครับ Form Property ดูแท็บเลือกแท็บที่ชื่อ Format มากำหนดให้แสดงแบบ Data Sheet นะให้แสดงแบบ Data Sheet ตรง Default View นะ ตอนแรกมันเป็น Single Form ให้เป็นแบบ Data Sheet คลิกขึ้นมาบัญชี คลิกที่โอเคแม้ก็จะขึ้นในรูปแบบแบบ Data Sheet เป็นแบบนี้นะเมื่อกี้จะขึ้นทีละ Record ใช่ไหมแต่นี่ขึ้นครบหมดเลยทีเดียว ต่อไปการสร้างฟอร์มโดยการออกแบบเองนะก็คลิกตารางชื่ออันเดิมนะ T Worker ตรงนี้คลิกที่ Form Design คลิกที่ Form Design ก็จะขึ้นฟอร์มเปล่าๆมาให้ เราก็ไปคลิกที่ add existing field นะถ้าไม่มีถ้าไม่มีชื่อตารางมาเราก็ show all table นะครับ ก็แสดงชื่อ T Worker มาให้อืมเราก็คลิกตรงเครื่องหมายบวกก็แสดงชื่อ field ต่างๆออกมาให้ เราก็ใช้วิธีลากจะเอา field ไหนบ้างเราก็ลากมาวางนะเห็นไหมลากมาลาก ไอ ดี ก็จะขึ้นมาทั้งสองตัวนะอ่าเห็นไหมจนครบอ่าอันนี้ก็หัดออกแบบเอง เราสามารถปรับย้ายข้อมูลได้ขยายความกว้างนะปรับเคลื่อนย้ายตำแหน่งนะถ้าถ้าถ้าเราให้ให้ออกแบบอัตโนมัติจะเรียงลงมาหมดเลย แต่ตอนนี้เราอยากให้เป็นเป็นบล็อกเดียวแบบนี้ โดยย้ายข้างล่างมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถจะย้ายสลับตำแหน่งอะไรได้หมดเลยนะเขาจะออกมาลักษณะแบบนี้อ่า save ชื่อ first worker สอง ก็ได้นะ form worker สอง คลิกที่โอเค ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้อ่า ต่อไปการสร้างฟอร์มโดยการออกแบบเอง อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เราก็กำหนดฟอร์ม header footer เสียนะ เราก็คลิกนะครับ ฟอร์ม header ก็มาพิมพ์หัวหัวตารางท้ายตารางเหมือนกับที่ที่เราทำในแบบแรกนะโอเค ต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องการสร้างฟอร์มการนำทาง ให้เปิดหาข้อมูลเดิมชื่อ ดี บี เอ Worker ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่เมนู Create คลิกที่ Navigation เลือกแบบ Horizontal Tab นะครับ ตัวนี้ปิดแท็บให้หมดก่อนก็ได้นะ แล้วเลือก Horizontal Tab คลิกที่ F Form ชื่อ Form Worker จะเพิ่มมาแบบนี้ Add New จะจะมาขึ้น Form Worker ประมาณนั้นนะ อันนี้ถ้าเราเป็น Form Worker สอง ก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ แล้วก็ save ตั้งชื่อ Navigation Form คลิกที่โอเคนะก็จะปรากฏ Navigation Form แบบนี้นะครับ ก็จบหน่วยที่ สิบ นะ ที่จริงมันมีฟอร์มอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของ ซึ่งในเนื้อหาในหนังสือไม่มีนะในแต่ในวิดีโอ present ในวิดีโอที่ทำ Access เนี่ยจะมีเพิ่มเติมให้ ก็สามารถไปทบทวนในในแบบฝึกหัดท้ายบทใบงาน แล้วก็วิดีโอ present ตัวนี้ แล้วก็จะมีวิดีโอที่ทำจากทำโดยโปรแกรม Access โดยตรงเลยก็ได้นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมให้สำหรับผู้ที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับหน่วยที่ สิบ เดี๋ยวพบกันหน่วยที่ สิบเอ็ด นะครับ สวัสดีครับ